วยนะ ขอ3ตัวตรงๆเหอะปูไก่น้ำเต้าเนี่ยนะหมวยนะ ปูไก่มาน้ำเต้ามานะหวานเจี๊ยบดีครับ
ปู น้ำเต้า ไก่
ต้องให้เปิดสูตรไอ้พวกห่านี่แม่งเอ้ยของจริงเต็มคาราเบลไปเลย
Okay. Yeah.
กราบสวัสดีด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะฮะชาวน้ำเต้าปูปลานะมารอบต่อไปเลย3 2 1 let's go ปลาน้ำเต้าไก่ ไปหาใส่เอียวดักไว้ก่อนนะพี่น้อง เฮ้ยไม่ตัดตังกูวะ บัก เอ้าเกมบักซะแล้วเหรอ เอ้า กูลงเดิมพันไปแล้วเอ้า หลอนจัด ได้กุ้งปลาน้ำเต้าอ่ะ
ปลา น้ำเต้า
อ้าวให้แค่นี้ก็ยิ่งดีเอ้าบวก60เอ้า
กุ้ง
เมื่อกี้ลงไปหายไปไหนหมดอ่ะเอ้า เซิร์ฟเวอร์หลอนไอ้สัตว์ น้ำเต้าไป งวดนี้น้ำเต้ามาแน่พี่น้อง เชื่อบางเถอะ บางโดนมาเยอะ หยอกหยอกหยอกฮะปูน้ำเต้านี่มาถี่มากเลยนะสองเปิดล่าสุดนะ ขอเน้นๆคูณ10เต็มคาราเบลหน่อยเหอะอีมวย
ปู น้ำเต้า ปู
โอ้ขาดทุนดิครับ โอ้ยเฮียเฮียจริงๆอีสัตว์ มาปูไก่น้ำเต้าเนี่ย ขอจักทื่อหรือว่าปูไก่น้ำเต้าเนี่ยมาเน้นๆเถอะอีหมวยนะ ขอ3ตัวตรงๆเหอะปูไก่น้ำเต้าเนี่ยนะหมวยนะ ปูไก่มาน้ำเต้ามานะหวานเจี๊ยบดีครับ
ปู น้ำเต้า ไก่
ต้องให้เปิดสูตรไอ้พวกห่านี่แม่งเอ้ยของจริงเต็มคาราเบลไปเลย โอ้โห ไปต่อหรือพอแค่นี้อ่ะ เอาต่อปะล่ะ พอดีกว่าละกันนะ พอดีกว่าละกันนะโอ้โห มันจะเกินไปนะ ปล่อยให้เปิดก่อนเลยนะต่อให้หนึ่งเปิดนะ ไปดีกว่าไม่เล่นแล้วหยอกหยอกหยอก ไปดีกว่าพี่น้อง
ปลา ปลา กุ้ง
ไปแล้วนะไปจริงนะ ต่อให้หนึ่งเปิดแต่ผมไม่แทงนะ ชอบก็กดไลค์ชอบก็กดแชร์ชอบก็ตามมาลิงก์ใต้คลิปนี้นะพี่น้องไปแล้วเด้อบ๊ายบาย สวัสดีครับหวานเจี๊ยบ